กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมพลตำรวจตรี ปรัชญ์ชัย ใจชาญสุขกิจสมาชิกวุฒิสภาครับ วันนี้ผมจะขอหารือท่านประธานนะครับเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วม จากน้ำทะเลหนุนสูงที่จังหวัดสมุทรสงคราม จากโครงการสวพบประชาชนนะครับผมได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้พบกับประชาชนนะครับ คือ เอ่อได้มีนายพุทธงามเผือกนะครับอยู่บ้านเลขที่ หกสิบสามทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลบางจะเกร็งอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็นายณัฐวุฒิยงพีรกุล ร้านทวีกิจพลาซ่าอยู่ในตลาดแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ก็ได้ร้องเรียนผ่านสมาชิกวุฒิสภามานะครับว่า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้เองครับ มีน้ำทะเลหนุนสูง นะครับและประกอบกับในอ่าวไทยเนี่ยมีลมแรงมีคลื่นลมมาก ก็เลยทำให้น้ำท่วมเป็นจำนวนมากแล้วก็ ท่วมในหลายพื้นที่เกิดความเสียหายเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ทำให้กิจการการค้าขายของชาวบ้านในจังหวัดสมุทรสงครามนั้นก็ชะงักลงนะครับ ผมได้สอบถามรายละเอียดกับชาวบ้านนะครับปรากฏว่าน้ำท่วมที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย เกิดจาก หนึ่ง การปล่อยน้ำมาจากเขื่อนลงมา อันที่สองก็จากน้ำทะเลหนุน ทีนี้น้ำทะเลหนุนเนี่ยนะครับก็จะเดือนหนึ่งจะมี สองสาม ครั้งนะครับก็เป็นการน้ำล้นตลิ่ง แต่น้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยปีหนึ่งประมาณ สามสี่ ครั้ง เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยชาวบ้าน ได้รับความเดือดร้อนมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับก็ยังไม่มีใครมาเยียวยาแก้ไขรัฐบาลก็ยังไม่ได้ มีเยียวยาแก้ไข ผมได้ไปพบกับท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านศิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าการจังหวัด แล้วก็ไปพบกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านกรกฎวงศ์สุวรรณ ผมกราบเรียนท่านประธานครับ พอได้พูดคุยกับท่านผู้ว่าและรองผู้ว่าผมต้องขอชื่นชมท่านผู้ว่าและรองผู้ว่าทั้งสองท่านนี้ อย่างเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านได้ติดตามแล้วก็ตรวจสอบเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านในเรื่องน้ำท่วมขังในน้ำล้นตลิ่งที่จังหวัดสมุทรสงครามมาโดยตลอด แต่การแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะครับเนื่องจากใช้งบประมาณสูง นะครับ ท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้านอย่างแท้จริงนะครับโดยที่ท่าน เดินศึกษาแล้วก็ร่วมมือกับกรม กรมโยธาธิการ นะครับขณะนี้กรมโยธาธิการนะครับ ได้ทำโครงการออกแบบก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมและระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมให้กับพื้นที่ชุมชนจังหวัดสมุทรสงครามเรียบร้อยแล้วครับ ผมได้ดูรายละเอียดในแบบ ผมเชื่อว่าไม่ต่ำไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยร้อยหน้านะครับแล้วแล้วแบบเหล่านี้เป็นแบบที่สมบูรณ์แบบมากนะครับสามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนได้อย่างยั่งยืน ผมกราบเรียนท่านประธาน ไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ไปถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยครับ ได้โปรดผลักดัน โครงการนี้นะครับเนื่องจากว่าใช้งบประมาณประมาณเก้าร้อยล้านบาท แล้วก็ใช้ระยะเวลาดำเนินการสามปีนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้งบประมาณปีละสามร้อยล้านบาท ผมกราบเรียนว่า งบประมาณไม่สูงนะครับถ้าเทียบกับความเดือดร้อนของประชาชนแล้วเทียบกับเศรษฐกิจที่จะกระตุ้นให้จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย มีรายได้มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับ ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทิน ชาญวีรกุล ได้โปรด เร่งรัดติดตามงบประมาณเพื่อที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงและก็ช่วยเหลือชาวจังหวัดสมุทรสงครามได้ปลอดภัยจากน้ำท่วมขัง น้ำทะเลหนุนสูง กราบขอบพระคุณท่านประธานด้วยความเคารพครับ